โอเคกล้องนี้นะครับหนึ่งสองผายมือได้เลยครับ อีกครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
แต่ว่าอันนี้มัน
แต่แต้มต่อ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียบร้อยหรือยัง เพราะว่าเขาอยู่ในกระบวนการกระบวนการวิจัยกับ เอ็นเอเอ
อ๋อยังอ๋อยังยัง
เขาเขาเรียกว่าเป็น พัฒนา product แล้วก็พัฒนา
อ๋อ
ตีตลาดออฟไลน์มาด้วย
อ่า
อืมถ้ามีไขมันมีไหมฮะไขมัน
แล้วอันนี้ มีเยอะ
เออที่เนี่ยกินไปได้ผลเลย
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมรู้ผลครั้งแรกว่ารองผู้ว่าไปด้วยแล้วก็อธิบายรองผู้ว่าเรากินวันแล้ว
มาบ้างตอนนี้ไม่รู้เลยครับ
ออกมากันคือไปทำคุณสิริพร
แล้วลำปางไหมครับ
ไปทำคุณสิริพรแล้วก็มาลำปางคนไม่ได้ไปลำปางกับเจ้าหน้าที่เปิ้ล
ของขวัญสะสมนะคะ ที่เรา เลยนะคะเมื่อกี้แอบเห็นว่าอุ้ยบางท่านอ่ะเก็บเร็วมากแล้วตอนนี้จริงๆก็คือ สหกรณ์นะคะถูกต้องไหมคะ บกสนะคะที่อยู่ด้านนี้นะคะก็อยากให้ท่านเนี่ยมาพูดคุยกับคนกิจกรรมเปิดกล่องของขวัญเพื่อ เอส เอ็ม อี สัญจรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในลำดับแรกเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจของ
สำหรับวันนี้นะครับนะสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ได้ร่วมกับสถาบันวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม อุตสาหกรรมการผลิตหรือว่า เอส เอ็ม ไอ นะสังกัดของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้จัดกิจกรรมมอบของขวัญเพื่อ เอส เอ็ม อี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัญจร นะณจังหวัดลำพูนของบ้านเราแห่งนี้นะครับ การจัดกิจกรรมเปิดกล่องของขวัญในวันนี้ ถือเป็นโอกาสที่ดีแสวงหาโอกาสในการขยายตลาดและบริการในตลาดสากลได้มากยิ่งขึ้นไปนะครับ ในนามของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ
จากเหตุการณ์ความท้าทายที่ผ่านมาทั้งหมดนะฮะ ตั้งแต่ เราไม่พูดย้อนหลังไปเรื่อง Digital Transformation นะฮะที่ทำลาย ระบบ ธุรกิจแทบจะทั้งหมด เรียกว่ามีการปรับตัวด้วยความรวดเร็วนะครับ อย่างบริษัทที่ ที่ไม่ไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองให้สู่ระบบดิจิทัลหรืออะไรเนี่ยโลกร้อนนะเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแปรปรวน นะครับ ตรงนี้เนี่ย ทั้งหมดเป็นความท้าทายพวกนั้นสูงกว่าตั้งเยอะ ใช่ไหมครับบางคนเนี่ยนึกว่าให้เราไม่กู้ไม่ได้แน่นอนที่กู้ไม่ได้คือไม่เคยทำบัญชี วันนี้ต้องเรียนรู้เรื่องนี้นะครับเนี่ยครับคือกล่องความรู้ที่เราตั้งใจเอามาให้ เรา
รบกวนยกมือให้กับทางคณะผู้บริหารได้ทราบนิดนึงนะคะ เราจะได้มองกันถูกต้องนะคะ
วัน วัน เอฟ ที ไอ กิจกรรมในวันนี้เนี่ยเป็นงานกิจกรรมเปิดกล่องของขวัญเพื่อ เอส เอ็ม อี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย ความท้าทายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดนะครับ แล้วก็สงครามรัสเซียยูเครนนะครับ แล้วก็เราก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโลกร้อนนะครับ ซึ่งถามว่าวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการหรือประชาชนทั่วไปก็ได้รับผลกระทบกันหมดนะครับ แต่คนที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะ วันนี้ต้นทุนค่าไฟแพง เอส เอ็ม อี ก็รับภาระเท่าๆกับบริษัทใหญ่ๆนะครับ เราเล็งเห็นนะครับ โดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสถาบัน เอส เอ็ม ไอ นะครับ เราเล็งเห็นว่าถ้าหากว่าเราจะช่วย supply chain ของประเทศ ก็คือกลุ่ม เอส เอ็ม อี กลุ่มที่เป็นกลุ่ม supply chain ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ให้อยู่รอดต่อต่อไปได้ ก็เรามีความจำเป็นครับ วันนี้ถึงมาเปิดกล่องของขวัญ
การช่วย เอส เอ็ม อี อันแรกนะครับนะการวิเคราะห์ต้นทุนนะการรู้จักการคำนวณต้นทุนเพื่อที่จะนำไปสู่ของการตั้งราคา และก็การลดต้นทุน เพื่อที่จะนำไปสู่นะการแข่งขันนะที่มีศักยภาพที่สูงขึ้นนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับนะต่อต่อมาเนี่ยก็จะมีการแนะนำนะครับในเรื่องของเงินทุนเพื่อใช้สนับสนุนในการประกอบกิจการของ เอส เอ็ม อี เพื่อที่จะขยายต่อไปในอนาคตครับผม